สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้ก็จะมาอยู่ใน xshot Server จีนนะครับ คลิปนี้ครับผมก็มาอยู่ในด่านสุสานราชางูนะครับ ทุกคนเห็นก็อาจจะแปลกตาหน่อยนะครับ ว่าเฮ้ยมันมีด่านนี้ด้วยเหรอนะครับ ที่จริงมันมีด่านนี้นะครับเซิร์ฟเวอร์ไทยแต่ว่า มันเอาออกเพราะเหตุผลอะไรก็ไม่รู้นะครับ ด่านนี้ก็เป็นด่านหนึ่งที่เล่นแล้วมันมากๆนะครับ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ ว่าเขาจะเอาออกทำไมนะครับ ให้เหลือแค่แค่ด่านเดียวนะครับเผื่อเบื่อไงแต่ว่าเซิร์ฟเวอร์จีนเขาไม่ได้เอาออกนะครับ สามารถเล่นได้ตามปกติครับ โอเค ก็เดี๋ยวฝากทุกคนกดไลค์กดติดตามให้กับช่องของผมด้วยนะครับไป let's go ครับผม ด่านนี้ก็เล่นง่ายๆไม่ยากนะครับ สามารถกดลงเล่นคนเดียวได้เลยนะครับ เพราะว่าด่านนี้ไม่จำเป็นต้องลงครบทีมสี่คนนะครับ ก็สามารถผ่านได้นะครับ ต่อให้เราแบบว่า โซโล่นั่นเองนะครับ แต่ว่าจะนานนิดนึงนะด่านนี้เพราะว่าระยะทางเนื่องจากมันยาวมากนะครับ โอเค แต่ก็ไม่เป็นไรนะครับ ไอ้มีด Moonlight นี้พับเก็บได้เลยนะครับ คิดว่าไม่จำเป็นต้องใช้นะครับ นี่มีดอาร์เธอร์โวล skin สีทองอลาม เยเคโคตรสวย ไปข้างหน้าก็มีอีกสี่ตัวครับผม เอาลูกซองตัวนี้แหละยิง ลูกซองใบไม้ ลูกซองใบหม่อน ลูกซองนกฮูก <laughs> มีหลายชื่อเหลือเกินนะครับ แต่ดูจากไอคอนนี้น่าจะเป็นนกฮูกนะครับ โอเค ไปครับวิ่งตามทางเลย ด่านนี้เล่นง่ายๆไม่ยาก ผมชอบด่านนี้นะ ผมรู้สึกว่าด่านนี้มันกว้างดี มองออกไปทางไหนก็แบบ มันไม่ตันอะนะครับ เหมือนด่านแรกอะผมไม่ค่อยชอบด่านแรกยังไงก็ไม่รู้ว่ะ ด่านมันดูโบราณเกิน อันนี้เริ่มดูแบบทันสมัยขึ้นมานิดนึงนะครับ โอเค แล้วก็มีข่าวดีนะครับ แล้วก็ยังไง ก็ข่าวดีแล้วแหละ ทุกคนก็น่าจะทราบกันดีแล้วว่า xshot จะมีการอัปเดต patch ครั้งใหญ่เกิดขึ้นนะครับ โอเค ซึ่งตอนนี้ก็ มีภาค beta ออกมาแล้วนะครับ ของทางมาเลเซียนะครับ แต่ว่าของไทยยังไม่มา แต่ว่าอัปเดตพร้อมๆกันนี่แหละตามๆกันนะครับ แต่ช่วงเดือนไหนไม่แน่ใจไม่ทราบเหมือนกันนะครับ แต่แต่บอกไว้ก่อนว่าเร็วๆนี้จะมีการอัปเดตครั้งใหญ่นะครับ เทียบเท่ากับ patch เซิร์ฟเวอร์จีนเลยนะครับ ก็ฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับ xshot เซิร์ฟเวอร์ไทยนะครับ โอเค นี้ยิงไปเลย บอสก็ธรรมดามากครับ กระจอกมาก สบายๆ ยิงไปเลยครับ ยิงแป๊บเดียวเดี๋ยวก็ตาย นี่ผมแบบเลือกใช้ปืนเบาๆนะ ไม่ได้ใช้ปืนที่แบบว่ามันแรงนะ อันนี้คือเบาเบาเบาจริงๆ โอเค ตายไปแล้ว ยิงแม่งเลยครับ ไอ้พวกมัมมี่ฟาโรไป แตกไป ที่จริงผมเข้าประตูเลยก็ได้นะ ผมไม่จำเป็นที่จะต้องแวะยิงไอ้พวกนี้ แต่ว่าสักหน่อยละกันนะครับ โอเค เดี๋ยวมันจะน่าเบื่อเกินไป โอเค เราเข้าประตูวาร์ปเลยนะครับ เหมือนเดิมเลย ด่านนี้ผู้เล่นเก่าคุ้นแน่นอนนะครับ ผู้เล่นใหม่อย่างอย่าง gen ใหม่เงี้ยไม่คุ้นแน่นอน ไป ถ้าอย่างเราเราก็คุ้นๆกัน ปึ๊บไป วิ่งไปตามทางเลยครับ ค่อนข้างที่จะวิ่งช้าครับเซิร์ฟเวอร์จีนก็ทนหน่อยแล้วกัน เขามีรอต้อนรับเยอะ ยิงแม่งไปเลยครับ แตกโอ้โหเยอะเยอะเยอะจัดเยอะจัดเมื่อก่อนนี่คือผ่านยากมากนะตรงเนี้ยเพราะว่าด้วยที่ว่าชุบเลือดมีไม่เยอะเมื่อก่อนชุบเลือดแพงแล้วก็ของป้องกันอะไรพวกเนี้ย มันมีไม่เท่านี้ไงไอ้พวกสัตว์เลี้ยงมันไม่มีคุณสมบัติที่ที่มากพอสำหรับ พี วี อี ไงนะครับแบบบวกเลือดเพิ่มเกราะอะไรเยอะขนาดนี้ เอาง่ายๆมันไม่มีสัตว์เลี้ยงแปดดาวเมื่อก่อนอะตอนที่มันแยก เอฟ บี ดี เค ตอนช่วงโหช่วงไหนก็ไม่รู้ คือนานจัดเลย ไป let's go ครับ รอต้อนรับโคตรเยอะ ยิงแม่งเลย เรียบร้อยแตกไป ผ่านง่ายๆไม่ยาก เดี๋ยวซ้ายมาเราจะเจอใจแอนนะครับให้เราทำการเคลียร์ใจแอนซะก่อน ยิงแม่งไปเลย ไอ้ปืนลูกซองนี้ว่าเอาเบามาแล้วนะเสือกเบาเกินคาดอีกโอ้โห อุตส่าห์เล่นเบาๆเออแต่แม่งเบาเกินคาดไม่คิดว่ามันจะเบาขนาดนี้นี่หว่า โอเคบอสเรามาละ อัดเน้นๆเลยครับบอส แป๊บเดียวเดี๋ยวก็ตาย อันนี้แม่งบอสในเฟียด่านสามสิบนี่หว่า มันอยู่นี่ได้ยังไงวะ ยิงแม่งไปเลยครับเรียบร้อยแตกชิบหายติดติดผมติดผมติด โหสัตว์เลี้ยงแม่งสุดยอดครับ สัตว์เลี้ยงโคตรแรง ไปครับไปดีกว่าเอ้ยใครยิงอะไรมาวะ ไม่รู้ขออนุญาตวิ่งผ่าน แวะเอามีดโรยไปดิ นี่เจอของจริงเข้าไป มีดโคตรแรงผมบอกเลย โอเค ลำบากครึ่งทางแล้วตอนเนี้ย จะจบแล้วจะจบแล้วนะครับด่านนี้มันไม่ได้ช้ามาก เล่นไวอยู่โอเคเดี๋ยวผมจะขึ้นไปเคลียร์มอนด้านบนนะครับเดี๋ยววิ่งผ่านไปเลย สัตว์เลี้ยงของผมก็ทำงานอย่างหนักหน่วงครับทำงานต่อเนื่องด้วย แทบจะไม่ต้องยิงไม่ต้องทำหายเลยแค่แบบวิ่งผ่านพอแล้วเดี๋ยวสัตว์เลี้ยงแม่งจัดการให้ สุดยอดว่ะ คือแทบจะไม่ต้องยิงเลยนะ ไอตัวด้านหลังผมก็มาเยอะมากตอนนี้บอสเกิดแล้วครับบอสมันขึ้นมาหาผมแน่นอน และซึ่งผมขึ้นมาทำไมก็ไม่รู้ครับไปเดี๋ยววิ่งสวนลงไป เคลียร์มอนครับระหว่างทาง มีกล่องกระสุนเยอะแยะเรายิงต่อเนื่องได้เลย ไป มันต่อแถวมาเต็มเลยว่ะ ชิบหายแล้วบอสขึ้นมาแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเคลียร์ก่อนเคลียร์ก่อน เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็ขยันเกิดครับเกิดมาเรื่อยๆเกิดมาก็ตายดี มาแล้วอะไรบ้างวะเนี่ยเต็มไปหมดเลย บอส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  ลูกซองยิงทะลุครับไม่ต้องห่วงยิงทะลุตัวคน โอ้โหด้านหลังมาเยอะเลยว่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวผมเคลียร์ด้านหลังก่อน โอ้โหแม่งเยอะจ้าตอนนี้ติดติดครับผมติดแมงมุมหรือเปล่าก็ไม่รู้ติดแมงป่องที่หายแมงมาแล้วอ้าวมายิงบอลไม่เข้าวะ โอเค สงสัยอยู่ใกล้เกินแม่งเลยยิงไม่เข้า ยิงไปเลยครับ โอ้ยโอ้ยพายุพายุ พายุนี่ยังตามผมทันนะเนี่ยปกติมันตามไม่ทันโอเคเริ่มห่างแล้ว เดี๋ยวยิงบอสเน้นๆเลย โอ้ยโอ้ยโอ้ยกระตุกกระตุกโอเคพายุหายไปแล้ว มาอีกแล้วพายุ ถอยกันเป็นกระสุน โอเคยิงต่อครับ โอเค ตัวนี้ตายแล้วก็จะเหลือตัวสุดท้ายครับขึ้นไปข้างบนนะครับผม ไป เจอกับบอสเหมือนเดิมเลยบอสงูเพิ่มเติมคือเป็นด่านนรกนะครับ ที่จริงอันเก่ามันไม่ได้เป็นอย่างนี้นะแต่เหมือนเขาปรับใหม่ให้มันดูยากขึ้น มันก็ไม่ได้ยากขึ้นหรอกมันก็ง่ายเหมือนเดิมนั่นแหละ ไปเดี๋ยวเคลียร์ตัวพวกนี้ก่อน เคลียร์ไม่ให้หมดเลย ผมแม่งซ่าจะจัด จะเจอเป็นไหน เรียบร้อยครับ มาเดี๋ยวรอเลยเอายังไม่มาอีกเหรออันนี้ไง งูในตำนานเรามาแล้วเว้ย มาแล้วครับงูมาแล้วบอสงูมาแล้ว โอ้ยอันนี้ยิงเข้าเบามากเลยเนี่ยดูดิ มาต้องเลือกปืนเบาๆเล่นครับเดี๋ยวไอ้พวกนี้แม่งก็เกิดเรื่อยๆเลยวะ มา บอสมันเลือดไม่ได้เยอะนะแต่ปืนแม่งยิงเบามากเลย ผมรู้สึกว่าไอ้ปืนหาเนี้ยแม่งบั๊กแล้วว่ะใช่ไหมไอ้ปืนนี้มันบั๊กใช่ไหม บั๊กหรือไม่บั๊ก มันยิงเข้าเบามากนะปกติอันนี้มันเป็นปืนเติม สามพันสองร้อยเก้าสิบเก้า เซิร์ฟเวอร์ไทยเราปะวะ เหมือนจะใช่นะแล้วมันไม่น่าจะเบาขนาดนี้นะเนี่ย เซิร์ฟเวอร์จีนปืนนี้บั๊กหรือเปล่า โอ้ยิงแทบไม่เข้าอ่ะผมบอกเลย ไหนลองตั้งป้อมปืนนี้เผื่อๆป้อมปืนผมแม่งยิงแรงกว่าด้วย ลอง test หน่อยเด้ป้อมปืนยิงหน่อย ไม่ยิงว่ะ แม่งไปยิงบอสให้ผมแต่แม่งยิงมอนตัวเล็ก เผลอๆปืนไอ้ป้อมปืนหานี่แหละแม่งยิงเข้าแรงไม่ใช่แหละ โอ้แทบไม่สะกิดเลยวะ มีอยู่อย่างเดียวอะสะกิดแน่นอนนี่เลย ปืนแชมเปี้ยนกูอยู่ไหนเนี่ย ไหนวะปืนแชมเปี้ยนอยู่ไหนอ๋อแชมเปี้ยนอยู่นี่ผมมาไม่เจอ นี่เดี๋ยวเจอปืนแชมเปี้ยนหน่อยของจริงของแท้ครับ ตั้งป้อมแป๊บนี่เลย เอาไข่มาเดี๋ยวยิงไข่ก่อนโอ้โหยิงแป๊บเดียวแตก ยิงบอสจะเป็นเหลืออะไร มาผมตั้งป้อมยิงบอสเลยดูเลือดบอสแล้วกัน ผมว่ามันไม่ได้อยู่ที่ปืนแล้ววะเอ้ามีนี้เหลืออยู่ชิบหายแล้วทันปะเนี่ย ผมว่าบอสเลือดมันเยอะว่ะ สงสัยบอสแม่งปรับใหม่ถึกเกินตัวนี้ อ๋อสงสัยผมทำลายไข่ไม่หมดมั้งมันเลยยิงไม่เข้า อันนี้เราของจริงของแท้ครับยิงเข้าแน่นอน แตกไปเจอแชมเปี้ยนเข้าไปแชมเปี้ยนสยบทุกบอสอะโอเคจบเกมไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมโอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ ไม่มีอะไรมากครับฝากทุกคนกดไลค์กดติดตามให้กับช่องผมด้วยนะครับแล้วก็เดี๋ยวไว้เจอกันในคลิปหน้าครับ